เต๋อหรือเปล่า
คือสิบห้าไงคนไหนแบบไปวาเลนไทน์ไม่มีที่ไป
ใช่ใช่
ไปดูหนัง อ่าใช่ใช่
ตอนหนูมีที่ไปแล้วใช่ไหมลูก
แต่หนูมีที่ไปแล้วใช่ไหมล่ะ
วันที่สิบสี่หนูมีมีงานค่ะ
เอาตอนกลางคืนน่ะดินเนอร์ได้ไหม
แล้วหนูจะเศร้าทำไม
เนี่ยเรารู้งานเราเป็นงาน
ไม่ก็หนูบอกคราวก่อนไง
อ่ะเหรอ
เออใช่
ใช่
<laughs> หนูลืมเหรอลูก
คราวก่อนหนูบอกว่าหนูวางแผนไว้แล้ววาเลนไทน์หนูจะไปไหน
ก็หนูบอกว่าหนูมีงานตอนนั้นแล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนไม่แน่
ฝากฝากบอกน้องเกด
เอาหรอเหรอ
หนูมีของขวัญวาเลนไทน์ให้พี่ก้าวแล้วนะคะ
เออ
คือ
ผู้ชาย
ถาม
แม่แต่ว่าของพี่เต๋อก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
โอ้
พี่ก้าวชอบแน่เลย
อ๋อ
โอ้
แล้วของพี่เต๋อก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีค่ะมี
ค่ะ
เตรียมเรียบร้อย
ดาวิเตรียมไว้ให้หมดแล้วค่ะ
เออทำไมเตรียมล่วงหน้านานเหมือนกันคะ
ใช่ใช่ โอ้ไม่มีเวลาไม่มีเวลาซื้อไงค่ะก็เลยต้องเตรียมไว้แบบ เจออะไรปุ๊บซื้อไว้ก่อน
อ่ะมีหลายสิ่ง
แสดงว่ามีหลายสิ่ง
อุ้ย
ว้าว
เป็นวัตถุชนิดไหนคะ
เป็นวัตถุระเบิดเลยค่ะ
<laughs>
เป็นวัตถุชนิดไหนดีทำไมคำถามเป็นอย่างนี้
ไม่มันเป็นเป็นประมาณไหน
มันเป็นรูปแบบไหน เครื่องประดับ
เออ
น่ารัก
ใดๆที่แขนที่มือที่ไหน
น่ารักเลย
น่ารัก
น่ารักเลย
น่ารักเลยเดี๋ยววันเดี๋ยวเดี๋ยว
คิตตี้แหละ
คิตตี้ให้เต๋อนะ
อ๋อ เอาพี่ก้าวเป็นของขวัญวันเกิดพี่เต๋อ
แบบงานร้อนมากเลย
โอ้
อ่ะต่อต่อ
แล้วเธอจะเปิดเพื่อ
เออจะแรง จะ
แล้วเธอจะเปิดเพื่อ
จะแรง
ฉันตกใจหมดเลยไม่ตากล้องตกใจเลยนะเมื่อกี้เปิด
ตรงเนี้ยผู้ชายเยอะ
เออ
จ้า
แต่ตรงเนี้ย
ก็มา ตัวแม่น่าเหมือนตัวพ่อ
แล้วตอน
อะไร
ตอนเมื่อกี้ตอนตอนรูดซิปลงอ่ะตอนรูดซิป
อ่ะต่อต่อต่อสิบนาทีของเราเดี๋ยวมันไม่จบ
ไม่ ไม่เป็นไรต่อได้ตอนรูดซิปลงอ่ะตรงเนี้ยอืมอย่างงี้ แต่แต่อย่างนั้นโอเคอยู่
เอออ่ะเดี๋ยวไม่จบสิบนาทีของเรา
อ่ะสรุปเรามีของขวัญยังไงให้พี่เต๋อ
เดี๋ยววันนั้นถ่ายให้ดูได้ไหมคะเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นลงให้ดู
เออได้ค่ะแต่แค่แบบว่า อ่ะสงสัยว่าทำไมแบบต้องมีหลายชิ้นหลายสิ่งอย่างนี้
อืม
เอ่อมันเหมือนเราเซตมาตรฐานนะคะ
อืม
อ่า
คือถ้าเราให้หลายชิ้นปุ๊บแปลว่า เขาก็ต้อง
เขาต้องใหญ่กว่าเดิมนี่เหรอ
ก็คือจะต้องการให้เขาเอาเวลให้เรา
ใช่ค่ะ
เออ
อืม
เพราะว่านี่ปีที่ห้าใช่ไหมคะดอกไม้มันเล็กลงทุกปีทุกปีทุกปีเลย
ค่ะ ดาวิกาเป็นคนทำบุญหวังผลใช่ไหมคะลูก
ไม่ค่ะ ไม่เลย
เป็นการบอกล่วงหน้า
ไม่อยากได้ให้ให้ล้อเล่นนะคะเมื่อกี้เป็นมุกคือให้ให้ให้ด้วยใจนะคะ
ไม่ใช่ใจ
คือของมันไม่ได้แพงอะไรเลยนะทุกคนมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แหวนเพชรมันไม่ใช่อะไรเลยค่ะมันเป็นของทำเป็นทำจากไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาหลักร้อยเองค่ะที่ใหม่ให้อ่ะค่ะแต่มันมีคุณค่าทางใจแค่นั้นเองค่ะ
แค่เราเป็นคนให้
ก็ก็ไอ้นี่แหละ
อืมถ้าใหม่รู้สึกว่าไม่ต้องแพงอะค่ะแต่แพงก็ได้นะพี่เต๋อแต่คือไม่ต้องแพงใช่ไม่ต้องแพงแต่ว่ามีความหมายอย่างเงี้ยมันน่ารักดีค่ะอืม
หมายถึงว่าของใหม่ใช่ไหม
ในทุกๆครั้งที่คู่เราเองเป็นคู่ที่แบบให้ความสำคัญกับ
วัน
วันสำค
การวันสำคัญ
สำคัญ
ัญ
และการการ
เทศกาลต่า
moment
ง
give and take กันและ
ต่าง
ค่ะ give and take ค่ะ
กัน มันมันดียังไงบอกบอกคนที่ไม่มีแฟน
ๆอุ้ยอุ้ย
เจ็บหมดเลยอะ
อุ้ยแรงมาก
เออ
แรงมาก
ตัวแม่จะแรง เลือดก็มีนะ
ตัวแม่จะแรงเพื่อ
เออบอกคนโสดนะเขาเอ้ยมันดียังไงสำหรับคน
ไม่ต้องชี้มือมาที่กู
โอ้
ใจเย็น
คนที่คนที่เขาแบบเอ้ย give and take กันมันเป็นความรู้สึก moment ที่ดี
มันมีความสุขแต่ใหม่อยากจะบอกว่าวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยค่ะ มันอย่างใหม่เองอ่ะใหม่สั่งดอกไม้ใช่ไหมคะใหม่สั่งไว้สามช่อใหม่สั่งไว้ให้คุณแม่
อืม อืม
สั่งให้พี่เต๋อ
อ่า
แล้วก็สั่งให้พี่ก้าว
อืม
อ่ะ insert ทางนู้นค่ะ
คือแบบว่าความรักไม่ใช่
คือเออใหม่ใหม่อยากจะบอกน้องๆทุกคนแบบว่าแฟนคลับใหม่ทุกคนละค่ะว่าที่จริงแล้วมันเป็นวันแห่งความรัก
ไม่ใช่
ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องให้ แฟนหรือผู้หญิงผู้ชายก็ได้เราให้แม่เราก็ได้อะเพราะว่าใหม่ให้แม่ทุกปี
ให้คนที่เรามีความรัก
เพราะว่าแล้วเราจะเห็นเขาจะยิ้มมากๆเลยเขาจะมีความสุขมากกับกุหลาบสีแดงอะไรเงี้ยอย่างใหม่ก็ให้พี่ก้าวอะไรเงี้ยค่ะอืม
สีอะไรคะพี่ก้าว
ทุกคนเหมือนกันหมดเลยความความรักก็ต้องสีแดง
อ๋อ อ่า
โอ้ย
แต่ของเล่นที่ทำจากไม้ไม่ต้องให้แม่เนาะ ของแม่แพงๆ
เออ
วาเลนไทน์ก็ Happy Valentine แฟนๆทุกคนด้วยค่ะ
อ่ะแต่ล่าสุดเราก็เป็นคนกล้า
หมดสิบเวลาแล้วนะสิบสิบนาที
คน คนเก่งคนเก่งคนหนึ่ง
อ่ะเมื่อกี้เธอบอกต่อได้
เธอไม่ใช่เธอไม่ใช่เวลาเธอ
เอาเหรอ
เรา
ไม่ใช่นาฬิกา
น้องๆรอเปล่า
เราไปสู้กับ
นั้น
เราไปสู้กับ
เรากับเกรียนคีย์บอร์ด
ชาวเกรียนคอมเมนต์
เออที่เขาคอมเมนต์เขารู้ดีว่าเราทำ
เม้นมาเม้นกลับ
เออทั้งทั้งที่เราตอบไปหมดแล้วก็
ตรงไหนบ้าง
ใช่
ยังจะมา
เราเป็นตัวแม่ที่สามารถกล้าต่อรองแล้ว
แล้วหนูจะแรงเพื่อ
เออ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
อ่ะอันนั้นก็คือแบบ
เนี่ยหนูก็ถามตัวเองเหมือนกันพอตอบไปเสร็จก็
เออเออ
<laughs> หนูจะแรงแต่ที่
เออ
อ๋อเหรอ
จริงหนูแต่ที่จริงอ่ะหนูอ่านแล้วอ่ะ
เออ
หนูตอบเลือกตอบคอมเมนต์นะนะหนูตอบด้วยความแบบเหมือนเอ็นดูนะ
เออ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 
หนูไม่ได้ว่าอะไรนะ เพราะว่าหนูแค่รู้สึกว่ามันไม่เคยเห็นเลยอ่ะไม่เคยเห็นใครที่แบบคอมเมนต์มาด้วยความมั่นใจขนาดนี้
มัน
มั่นใจจริง ๆ
เออ
มั่นใจมากอะไรอย่างเงี้ย
หลวงปู่มั่นเข้าสิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
แค่นั้นเลย
inner ในการพิมพ์ไหม
แล้วตอนนั้นไม่ได้โมโหใช่ไหม
เออ
หนูไม่โมโห เพราะว่าคอมเมนต์อื่นด่าหนูด่าเยอะกว่านี้อีกไม่ไม่เป็นเขาด่าหนูนะ
เออ
แบบแต่หนูไม่ได้โมโหจริงๆแต่หนูรู้สึกว่าเขาเขียน detail มาค่อนข้างเยอะว่าอันนี้ต้องทำอันนี้
เขาเรียบเรียงเลยเราทำตรงไหน
อันนี้ต้องทำอย่างนี้ อันนี้ต้องทำอย่างนี้ อันนี้ต้องทำอย่างนี้หนูก็เลยแบบโอ้โหพี่มั่นใจมากเลยอะ
เออเออ <laughs> จำได้ไหมว่าเราตอบเขาไปว่าไงนะ
รู้ดีกว่าเรา
หนูบอกว่ามั่นใจจากแบบหนูไม่เคยหนูไม่เคยเห็นคนที่ตอบคอมเมนต์ได้มั่นใจขนาดนี้มา
มั่นใจจัง
อ่า
ก่อน
เออ
แล้วก็บอกว่าที่พี่พูดมาหนูไม่ได้ทำเลยจบนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้คือน้ำเสียงจริงๆใน
อ่าจบขอ
ที่เราคิดเราพิมพ์ลงไป
ที่เราคิดในตอนนั้น
ณตอนนี้เป็นอย่างนี้
อ๋อ
อ่าขอ inner นะตอนนั้นที่มันพิมพ์มันมันยังไงมันมันมัน
แล้วตอนนั้นล่ะแล้วตอนนั้นล่ะเลเวลนั้นยังไงเลเวลนั้นยังไง
การพิมพ์ยังไง
ไม่ได้สิบิวเก่งมากเลยเรา
ไม่ได้ อ๋อ
ไม่ได้
อ่ะ
มันจะแรงไปใช่ไหม
คือแบบว่า ความอัตราความเร็วมันเร็วไหมคะหรือว่าแบบว่า
เออในการพิมพ์ในการพิมพ์เมื่อเห็นคอมเมนต์นั้น
<laughs> เอาเอาง่ายๆไม่ได้ไม่ได้โกรธค่ะไม่
อ่าอ่า
อ่า
ได้โกรธอะไรเลย
เออ
สนุกสนุก
สนุกสนุก
อ่า
แต่
สนุกสนุก
คำ
มือมันไปเอง
แต่เราเราเรารู้สึกยัง
สนุกสนุก
คิดนานไหม
ไงแบบว่า เราก็อธิบายไปชัดเจนแล้วว่า
เออ
เขาดูรู้ดีกว่าตัวเราเหรอ
ภาพก็มีแล้ว
ใช่ใช่ใช่
สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์แล้ว
ก็ เอาคือใหม่อะ happy กับตัวเองแล้วใหม่ได้เคลียร์ตัวเองไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วใหม่ก็เชื่อว่าคนจำนวนหลายๆกลุ่มเนี่ยหลายๆคนเลยที่เข้าใจผิดเขาเขาเข้าใจดาวีแหละ
อืม
ใหม่ก็เดี๋ยววานแฟนๆแฟนๆทุกคนนะคะไป ช่วยตอบให้หน่อย
บอกเขาหน่อย <laughs> บอกเขาหน่อย
ช่วยตอบแทนหน่อย
เราไม่ตอบแล้วเหรอ
ช่วยตอบแทนหน่อย
ดาวิเหนื่อยแล้วดาวิไม่ตอบแล้วนะเรื่องเนี้ยก็ฝากตอบหน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะจะได้ไม่เคลียร์ตัวเองไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วมาดูคอนเทนต์ต่อไปในดาวิกา
เออ
Channel นะคะว่าจะทำอะไร
เอ
อ่า
ขายของเก่งมากอ่ะ
อ่ะแล้วดาวีแต่ว่ามันก็ยังมีคนแบบว่ามันมีข่าวแล้วแบบว่าที่คลินิกอะไรอย่างเงี้ยคลินิกเอาซิลิโคนตรงแบบเราไปทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เอาเลยเต็มที่อ๋อ
มันมีชื่อรุ่น
เออ
มีชื่อรุ่นดาวิ
มีชื่อ
มีชื่อรุ่น
กาใช่ปะ
รุ่นดาวิกา
ใหม่ดาวิกา
คือถ้าใครอยากจะทำตามดาวิอะไรอะเต็มที่เลยค่ะ
เออ
ทำแล้วมีความสุขทำแล้วมีความมั่นใจทำเลยดาวิสนับสนุน
แต่
เออทำดีๆทำดีๆทำไปไปที่ดีๆนะคะอะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ่งที่ ไออย่างที่แบบข่าวล่าสุดมันก็แบบว่าซิลิโคนปลอมไม่ได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยเออมัน
หมายหมายถึงให้หนูช่วยรณรงค์
ไม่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 หมายถึงว่าเขาไปทำแบบแล้วก็อยากให้แบบเออดูดีๆหน่อย
มันมีข่าวมีข่าว
อ๋อ
นี่นะพี่คนนี้เขาอยู่ในห้องสิบแกนนะ
อะไรเนี่ย
ไม่บอกหนูว่าเดี๋ยวจ่ายให้โอ้โห
ทำได้เนาะแต่ว่าดู
ใช่ค่ะก็เอ่อเรื่องทำศัลยกรรมอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่สิ่งที่ผิดทำแล้วเนี่ยมันได้เรื่องสุขภาพด้วยอย่างที่บ้านใหม่เนี่ยคุณแม่ทำตา
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันเริ่มบล็อกเรื่องการมองเห็นแล้วก็เรื่องการทำแล้วเรื่องของความสวยความงามอย่างเงี้ยค่ะถ้าแฟนๆใหม่อยากทำแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีงบประมาณที่แบบพอเพียงที่จะทำก็คือทำเลยค่ะเต็มที่เพื่อความสุขเอาเลยค่ะไม่เชียร์ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คะขอบคุณ
ค่ะดาวิกา
ขอบคุณนะคะ